สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ 28 มีนาคม 2565 นะครับ ภาคเช้า บวกขึ้นมา 5 จุดนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังเป็น sideway อยู่ในกรอบนะ ยังไม่เลือกทางนะสำหรับตัวเซ็ตนะครับอ่ะ เรา ก็ลุ้นกันต่อไปนะลุ้นกันต่อไปให้สามารถยืนเหนือ 1,683 ให้ได้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกตัวท็อปนะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท็อปมาชนแนวต้านที่ให้ไปคือ 55.75 แล้วนะ ตอนนี้คนที่มีของเลื่อน stop loss ไว้ที่ตรง บริเวณนี้นะ 53 บาทนะครับ ถ้าผ่าน 55.75 ได้ แนวถัดไปคือ 59 บาทนะสำหรับแนวต้าน ถัดไปตัว TH นะครับ ตัวนี้สวยงามนะ สวยงาม ทะลุ high ตรงนี้นะ ทะลุ high ตรงนี้ นั่นหมายความว่า break ไปละ break ไปแล้วนะครับ คนที่ มีของวาง stop loss ไว้ที่4บาท30 แนวต้านถัดไปอยู่ที่6บาท32 นะ ถัดไป K-Bank เป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าเป็น sideway นะ sideway up นะครับ ตอนนี้เขา ทำตัว sideway up อยู่ในกรอบ 148บาท50 สตางค์ถึง 165 บาทนะ คนที่มีของอย่าให้หลุด 153 นะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสย่อลงมาแรงได้นะ ถัดไป RCL อ่ะ RCL หลุดแล้ว หลุดแนวรับ 46 บาทนะครับ หลุดแนวรับ 46 บาท แบบนี้ดูไม่ค่อยดีนะ ดูไม่ค่อยดี ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 36 บาท 75 สตางค์ถึง 54 บาท 25 สตางค์นะ คนที่ มีของพิจารณาขายออกก่อน หรือว่าขายถ้าหลุด 36 บาท 75 สตางค์นะครับ คนที่ไม่มีของรอดู แนวนี้นะ 36 บาท 75 สตางค์ ถัดไป SPRC เป็นแนวโน้ม sideway นะ อยู่ในกรอบ7บาท 75 สตางค์ถึง 11บาท 50 สตางค์นะ ตอนนี้ยืนเหนือ EMA 75 สามารถเข้าเทรดได้นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่9บาท 50 สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ 11 บาท 11บาท 50 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป Jazz เป็นแนวโน้มขาขึ้น คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่3บาท 54 สตางค์ แนวต้าน3บาท 94 บาท 18 สตางค์นะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะสำหรับตัว Jazz ถัดไป PTT EP เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ 141 บาท 50 สตางค์ถึง 158 บาท HA เป็นสีแดงนะ เฝ้าระวังนะครับ วันนี้ถ้า HA เป็นสีแดงแบบนี้เนี่ยมี อาการ sideway นะอาการ sideway ใน sideway นะแบบนี้ดูไม่ค่อย ดีนะครับดูไม่ค่อยดีนะ สำหรับ PTEP ตัวถัดไป BLA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับตัวนี้สวยดีนะสวยดีนะครับ บางกอก Life Insurance นะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้สวยงามนะครับคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่40 บาท 75 สตางค์แนวต้าน48 บาท 52 บาทนะ ตัวถัดไป ทิพยะนะกรุ๊ปเป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ55 บาท 25 สตางค์ถึง63 บาท 50 สตางค์นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่55 บาท 25 สตางค์นะครับ ถัดไปตัวนี้โอ้โหสุดยอดมาก THG นะ ธนบุรี Healthcare Group นะ ขึ้นมาจากโอ้โหขึ้นมาจากเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นมาจาก10กว่าบาทอ่ะ17 บาทนะครับรอบนี้ หลายเด้งเหมือนกันนะหลายเด้งเหมือนกันนะครับธนบุรีกรุ๊ป คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่72 บาท 25 สตางค์นะตอนนี้อยู่บริเวณแนวต้านนะบริเวณเนี้ย77 บาท 76 บาทเนี่ยอยู่แนวต้านเขามีแนวต้านเดิมนะอยู่ตรงนี้นะ ผมให้แนวต้านเดิมคือตรงนี้แล้วกัน78 บาท 25 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะไล่ช่วงนี้คุณเสียเปรียบเยอะนะ เสียเปรียบเยอะนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาจาก16 17 บาทนะตอนนี้มาจะ90ละ77แล้วนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีของเลื่อน stop loss ไว้อย่างเดียวนะคนที่ไม่มีของเนี่ย ไล่ก็เสียเปรียบนะไล่ก็เสียเปรียบแต่ ไม่ได้ห้ามนะว่าเอ้ยไม่ไล่แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า คู่แข่งคุณมีต้นทุนอยู่ที่16 บาทนะประมาณ17 บาท 16 บาทอะไรกันนี้ถ้าคุณจะสู้ก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจการลงทุนภาคบ่ายนะ โอเควันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ